ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถบ้านเข้าใหม่ 1 คันที่เพชรยนต์คันนี้เลยเป็นรุ่น Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport ตัวรถปี 16 รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะไมล์ 98,000 กิโล ตัวรถปี 16 แท้นะคะภายนอกดำภายในดำเดิมแท้โรงงานรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% อยู่แล้วเนาะคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตไม่บวกเพิ่มนะพี่นะคันนี้ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคะพี่ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 6,000 7,000 ประมาณนี้เลยไม่เกินนี้ค่ะพี่สำหรับท่านไหนสนใจเล็งหาตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ 1.8 S Sport นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 พร้อมกับชุดแต่ง S Sport นะคะ สภาพนี้เลยสนใจจะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน 6-7 พันไม่เกินนี้ซื้อสดไม่มีแวตใครสนใจ ติดตามชมคลิปเต็มคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าน้องเอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้เอมมี่อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เศรษฐีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ วันนี้พบเจอกับเอมมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยนะคะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถนะคะ Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ เจ้าของเดิมนะออกห้างมือเดียวป้ายแดงมาเลยคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ซื้อสดไม่มีแวตนะพี่นะ คันนี้นะคะตัวรถปี 2016 นะรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%นะ เลขไมล์เนี่ย 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะพี่ราคาตั้งขายพิเศษเลยคันนี้นะคะ ตั้งขายเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะพี่จ๋านะ ผ่อนสบายๆ 7,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสำหรับท่านไหนนะคะสนใจเล็งหาตามหารถอัลติสรุ่นนี้นะคะอยากได้สีดำตัว 1.8 S Sport คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่สามารถฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกๆเลยค่ะพี่จ๋านะใครสนใจคันนี้รุ่นนี้นะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรกับลิงก์ ID Line เนี่ยค่ะแอดมาได้เลยนะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนทุกอย่างได้หมดเลยค่ะพี่เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหน้านะคะไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะไฟเดิมแท้โรงงานไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะไม่มีรอยแตกคราบเหลืองนะคะสภาพสวยๆเลยมาพร้อมกับตัวไฟ LED นะคะ รุ่นนี้นะคะรุ่นปี 14-16 เนาะแต่คันนี้เป็นปี 2016 เลยนะเป็นโฉมสุดท้ายปีสุดท้ายนะคะของหน้านี้นะ สภาพเดิมๆเลยพี่ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ5กไก่คควาย610 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ นะคะคันนี้ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถสีดำเดิมๆแท้ๆโรงงานเลยนะพี่นะไม่มีกลับสีซาสีมาแน่นอนค่ะนะคะมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง S Sport รอบคันสภาพสวยเดิมโรงงานมากๆค่ะพี่ตัวล้อนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะคะมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะคะยาง Bridgestone ปี 2020 นะพี่ สวยๆเลยค่ะนะคะแม็กอลลอยเดิมๆของแท้โรงงานนะคะ สภาพดีมากๆสำหรับตัวกระจกมองข้างสีดำนะคะสีเดียวกับทางตัวรถเลยพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าค่ะพี่ นี่เลยเดี๋ยวพาดูด้านในกันนะคะสำหรับด้านในนะสวยงามมากๆนี่เลยค่ะพี่ด้านในนะคะคุมโทนดำทั้งนอกและในเลยค่ะดูแลรักษาง่ายมากๆนะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินด้ายสีขาวเบาะเดิมโรงงานค่ะพี่สภาพสวยๆน้องๆป้ายแดงเลยค่ะ นะคะตัวโครงสร้างนะคะพวกน็อตขอบประตูพวกนี้รับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วเนาะอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ไม่มีเข้ามาขายแน่นอน ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะนี่เลย กว้างๆอย่างนี้เลยนะนั่งสบายๆช่วงล่างนิ่มๆเลยค่ะพี่ เบาะด้านหลังหนังเดิมแท้โรงงานอีกเช่นเคยค่ะนะคะสภาพสวยๆน้องๆป้ายแดงเลยค่ะพี่สำหรับคันนี้นะคะไมล์ 96,000 กิโลลูกค้าสามารถขอเลขตัวรถเลขตัวถังตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะพี่นะรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% อยู่แล้วอุบัติเหตุชนหนักไม่มีค่ะพี่ นะสำหรับตัวไฟท้ายคันนี้เป็นไฟท้าย LED นะคะ พร้อมตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะของตัวชุดแต่ง S Sport ด้านหลังนะคะได้เป็นตัวชุดแต่ง S Sport รอบคันอยู่แล้วเนาะคันนี้ด้านหลังเป็นลาย Kevlar ค่ะพี่ นะได้เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก2ตำแหน่งค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้ราคาดีด้วยนะ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport ปี 16 ไมล์ 90,000 กิโล เดี๋ยวเปิดดู นี่ด้านหลังนะคะที่เก็บสัมภาระ กว้างๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะรถคันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะคะไม่เคยติดตั้งแก๊สนะพี่นะใช้น้ำมันล้วนนะคะอย่างเดียวเลย ยางอะไหล่นะคะเป็นล้อแม็ก แล้วก็ถุงเครื่องมือแม่แรง สภาพเดิมสวยค่ะพี่เจ้าของผ่านการใช้งานมาแค่1มือนะคะผ่านการใช้งานมาเพียง1มือเท่านั้น ตัวรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมโรงงานแน่นอน 100% นะคะคันนี้ ซื้อสดไม่มีแวตนะคะคันนี้เป็นรถบ้าน ที่ลูกค้านะคะท่านเดิมเนี่ยของเดิมเนี่ยจากศูนย์เอามา turn ที่เราเอารุ่นใหม่ไป นะคะนี่ไมล์ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะไมล์ 98,515 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์ค่ะพี่เรื่องตัวโครงสร้างเดิมโรงงานแน่นอนคันนี้ นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำ ขึ้นด้านในนะคะเดี๋ยวขออนุญาต นะคันนี้เป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะพี่จ๋านะตัวคอนโซลกลางลาย Kevlar ตกแต่งสวยงามนะคะแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบดิจิตอลออโต้ค่ะพี่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะนะคะ ที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ตัวที่พักแขนที่เก็บสัมภาระ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะไม่มียันอักขระให้เปื้อนเลยนะคะแล้วก็ตัวกล้องหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ สภาพดีนะคันนี้ มาพร้อมกับตัว Paddle Shift ค่ะพี่ 1.8 S Sport เนาะจะมี Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วเกียร์มือนะคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นหุ้มหนังสีดำ3ก้านทรงสปอร์ตมีตัว multifunction ให้เรียบร้อยนะคะหน้าปัดเรือนไมล์สวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ กระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะพี่ตัวคอนตัว ประตูฝั่งคนขับนะคะสภาพดีๆอย่างนี้เลย รับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้ว ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกรอไม้ไม่มีเข้ามาขายแน่นอน ไปค่ะนะคะเดี๋ยวเอมี่พาดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ นี่ เครื่องยนต์สวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ปึ๊บ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์ Dual VVTi นะเบนซิน เครื่องยนต์ก็ ท็อปเนาะ 1.8 นะคะพละกำลังในการส่งเครื่องค่อนข้างดีเลยพี่เครื่องยนต์แห้งๆอย่างนี้เลยค่ะ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนโอนได้ขายได้ปกตินะคะ รอยแต้มสีรอยมาร์กจากทางโรงงานยังคงสภาพเดิมอยู่เลยค่ะพี่นะ นี่เลยน็อตเบ้าโช้คนะคะสภาพสวยๆอย่างนี้ไม่มีผ่านการชนหนักตัวโครงสร้างหลักแน่นอนน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดค่ะพี่น็อตยึดด้านในนะคะ คันนี้นะราคา 399,000 บาทคุ้มมาก ตัวคานค่ะพี่คานหน้าสภาพเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะ คานเดิมแท้โรงงานไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ตัวเม็ดอาร์คแต้มสีรอยหัวน็อตรอยปั๊มน็อตพวกนี้ยังคงสภาพเดิมจากโรงงานเลยค่ะพี่ แบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่ค่ะ ของหรือดูแลให้ใหม่หมดค่ะ นะคะน็อตเบ้าโช้ค นี่น็อตฝากระโปรง สวยนะคันนี้นะคะ ตัวฝากระโปรงหน้าเดิมๆโรงงานมีสติ๊กเกอร์ตามมอกนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยเม็ด อาร์คยังอยู่สภาพเดิมอยู่เลย นะคะ มาลองรถมาลองขับได้เลยค่ะพี่คันนี้นะบอกเลย ลองรถลองขับได้เลยที่เพชรยนต์ค่ะพี่มาหาเอมมี่ได้เลยนะคันนี้นะคะรุ่น Toyota Corolla Altis 1.8 S Sport นะคะตัวรถปี 16 รถบ้านประวัติศูนย์ไมล์98,000 กิโลนะคะราคา 399,000 บาท ซื้อสดไม่มีแวตนะพี่นะคันนี้เป็นรถบ้าน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ 0967252736 เอมมี่ยินดีรับสายทุกท่านเลยนะคะหรือคลิกด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรกับลิงก์ ID Line นะคะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลย เข้ามาลองรถมาลองขับมาจัดไฟแนนซ์ที่บริษัทได้เลยค่ะพี่เปิดทุกวันเลยนะ ไม่มีวันหยุดมาแล้วแจ้งเซลล์หน้าร้านว่าติดต่อเอมมี่ได้เลยค่ะนะคะนี่เลยนะก่อนจากกันวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเอมมี่รีวิวอะไรให้ดูฝากติดตามชมด้วยนะพี่นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ